ค่ะอย่างที่พี่หนึ่งบอกไปนะคะ ว่าการขี่ม้ามีด้วยกัน 3 ประเภท แล้วอยากจะถามพี่หนึ่งว่าในสภาพของประเทศไทยและพื้นที่สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยเหมาะกับการขี่ม้าแบบไหนมากที่สุดคะ
มันจะแยกออกไปเลยนะครับ การขี่ dressage เนี่ยจะใช้การใช้ในการแข่งขันแข่งม้าในสนามแข่งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ขี่แบบ western เนี่ยกับแบบอังกฤษเนี่ย สองประเภทนี้สามารถไปขี่ ในกรณีแข่ง endurance แข่งแต่ไม่ได้แข่งความเร็วนะครับ แข่งดูสมรรถนะของม้ากับคน จะมีการแข่งขันทุกปีนะครับ ปีละหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ จังหวัด ก็คือ 2 ประเภทที่เรานิยมขี่กันก็คือแบบ western คาวบอยนั่นแหละครับ แล้วก็ขี่แบบอังกฤษอย่างที่น้องเพชร กำลังขี่อยู่นี้นะครับเนี่ยอันนี้คือการขี่แบบสไตล์อังกฤษนะครับ
พอดีหรือเปล่า
เรียกว่าขี่ trot คำบอกคำสั่งนะครับ เนี่ยฮะจะมีความสวยงาม จะมีความกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวคนกับม้า จะเป็นอันเดียวกันนะครับเนี่ยจะมีความสง่างาม การขี่อย่างถูกลักษณะนะครับ เดี๋ยวขี่เสร็จแล้วสทดาวยศบอกว่าจะลองขี่บ้าง นะครับ